สวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะฮะดูนะครับเป็นรถยกที่ต่อจากอู่ช่างรุ่งนะครับชัยภูมิรถสียนต์อู่ต่อรถยกเมืองชัยภูมิ นะครับคันนี้เป็นรถมาสด้าครับผมเป็นรถแคป นะครับ แต่งในสไตล์นะฮะซิ่งนะครับโครงสร้าง ชุดยกนะฮะเป็นสไตล์เทานะครับลูกค้าจะ นำไปจัดแหนบนะครับจัดทรงในภายหลังนะครับวันนี้ นะครับเราจะให้ดูนะครับ หลังจากที่หายไปนานเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะงานเยอะนะครับ นะวันนี้เราจะให้ดูนะครับเป็นมาสด้านะครับโฉม มาสด้าเป็นวินนะครับให้ดูวิน 12,000 ปอนด์ครับผม 12,000 ปอนด์ครับวินลันว่า นะครับอุปกรณ์ก็ช้อนล้อครับนกหวีด นะครับตามสเต็ปที่เราจัดให้ตลอดนะครับตลอดนะครับ นะฮะ คันนี้ค่อนข้างท้ายค่อนข้างจะ เตี้ยไปหน่อยนะครับเราไม่สามารถที่จะทดสอบหางได้สมบูรณ์นะครับก็เลย นะครับ ให้พาชมนะครับรูปลักษณ์สวยๆประมาณนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับอยากจะต่อรถยกนะครับอยากจะมีรถยกไว้ใช้ในอู่นะครับประจำในพื้นที่ของตัวเองนะครับติดต่อเราได้ครับเบอร์โทรศัพท์ 0899029861 นะครับ Facebook นะครับรถยกช่างรุ่งชัยภูมินะครับหรือแอดไลน์ได้ครับโทรคุยได้ตลอดนะครับให้ข้อมูลนะครับ ในเรื่องที่จะต้องไปจดทะเบียนยังไงต่อไปแล้ว นะครับ ต่อไปแล้วเราจะต้องทำยังไงขั้นตอนต่อไปเราผมให้รายละเอียดลูกค้าอย่างนะครับสมบูรณ์แบบนะครับ